นอนคนเดียวคุณนอนอยู่กับใคร ขุมทรัพย์ล้ำค่าที่ทุกคนต้องการก้าวขานล่ำลือถือลายแทงยิ่งใหญ่สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผมคุ้นๆไหมเพลงนี้นะครับวันนี้ผมจะมาพูดถึงละครบู๊นะครับผมในอดีตนะครับชื่อเรื่องว่าขุมทรัพย์แม่น้ำแควนั่นเองนะครับก็ต้องบอกก่อนว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่แบบว่าโอ้โหสนุกมากๆเลยนะครับผมเป็นเรื่องที่แบบว่าเกี่ยวกับการตามหาสมบัตินะครับตอนนั้นก็มาประมาณปี 2544 นั่นเองซึ่งแบบโหนานแล้วเกือบ 20 ปีแล้วนะครับผมตอนนั้นนะฮะแล้วก็มีข่าวแว่วๆที่พูดถึงไปในหลายคลิปแล้วนะครับเพราะว่าค่ายอาหลองจูเนียร์นะมี plan ว่าจะทำเรื่องนี้นะครับผมในปีพ.ศ. 2563 ซึ่งปีหน้านั่นเองนะครับเพราะว่าปีนี้เนี่ยน่าจะทำเรื่องลิขิตแห่งจันทร์ครับผมแล้วก็เรื่องดาวคนละดวงนั่นเองนะครับแล้วก็วันนี้เนี่ยจะมาพูดถึงนะครับผมเพราะว่ามันมีการอัปเดตข้อมูลกันนิดนึงนะครับเพราะว่าไปเปิดเจอในวิกิพีเดียนะครับมีคนมาลงไว้ว่าขุมทรัพย์แม่น้ำแควเนี่ยตอนแรกยังไม่มี plan ว่าจะลงในปีไหนเพราะว่าดาวคนละดวงเนี่ยก็มี plan ว่าจะลงในปีหน้านะครับก็แต่ว่าขุมทรัพย์แม่น้ำแควเนี่ยลงในปีหน้าเหมือนกันนะครับแล้วก็เรื่องระยะเนี่ยจะลงในปีพ.ศ. 2564 ปีถัดไปนั่นเองนะครับอ่ะแล้วก็เขาเนี่ยได้อัปเดตตัวละครตัวหนึ่งมาซึ่งเรายังไม่รู้หรอกเพราะว่ามันเป็นในอนาคตอะว่าพระเอกกับนางเอกน่ะจะเป็นใครเพราะว่าช่อง3เนี่ยเราเดายากมากว่าจะเอาใครมาเล่นนะครับเพราะว่าเรื่องขุมทรัพย์แม่น้ำแควเนี่ยตัวละครเยอะมากๆต้องบอกเลยเพราะว่าตัวพระเอกนางเอกเนี่ยนอกเหนือจากพระเอกนางเอกนางร้ายตัวโกงแล้วเนี่ยยังมีคนที่เดินทางร่วมกันเข้าไปในป่าเนี่ยโอ้โหพระเอกนางเอกเนี่ยเดินกันแบบเป็นขบวนนะฮะแบบว่าเกือบ10คนฝ่ายตัวโกงอีกแบบเกือบเป็น10นะครับไปเจอในป่าอีกแล้วก็มีคนร่วมเดินทางในป่าอีกโอ้โหมีตัวละครแบบโผล่มาในป่าทั้งภูตผีทั้งแบบแต่ละด่านที่แบบต้องไปผจญภัยไม่ว่าจะเป็นผีเป็นเมืองโบราณหรือว่าเกี่ยวกับพวกสัตว์ครับต้องไปพบเจอถ้ำเหล็กลงเหล็กไหลอะไรอีกนะไม่ว่าจะเป็นทหารญี่ปุ่นที่แบบปกป้องสมบัตินะเดี๋ยววันนี้จะมาพูดถึงเรื่องย่อกันตอนท้ายละกันเดี๋ยววันนี้มาพูดก่อนว่าตัวละครที่แบบอัปเดตมานั่นคือใครต้องแบบว่าต้องบอกก่อนว่าค่ายอาหลองจูเนียร์นะครับจะเป็นคนทำในอดีตเนี่ยเป็นของค่ายดีด้าวิดีโอนะครับเป็นของค่ายดีด้าวิดีโอนั่นเองแล้วก็ค่ายอาหลองจูเนียร์เนี่ยจะเอาไปทำนะครับกับให้กับทางช่อง3นั่นเองซึ่งเราไม่รู้ว่าแบบโหจะเอาใครมาเล่นนะฮะก็วันนี้มีอัปเดตตัวละครนะครับผมซึ่งก็เป็นผู้จัดเองนั่นแหละนะครับคุณกันภักดีวิจิตรนะครับมารับบทเป็นดำนะครับดำเนี่ยจะเป็นตัวละครในอดีตเนี่ยที่คนที่รับบทนี้นะครับผมก็คือคุณใหญ่วัชรเกียรตินั่นเองก็จะเห็นเขาเล่นแบบหนังบู๊เนี่ยเยอะมากนะคนนี้นะในอดีตจนถึงปัจจุบันนะครับก็แบบว่าเขาเล่นหนังบู๊เยอะมากตัวละครดำเนี่ยเป็นเพื่อนสนิทของมะขินนะครับซึ่งเป็นตัวนางเอกนั่นเองนะก็คือเป็นเพื่อนสนิทคือแบบว่ารู้จักกันมานานแล้วนะครับแต่ว่าแอบหลงรักตัวนางเอกนั่นเองแต่ว่าเขาแบบก็ไม่สามารถพูดได้ก็เดินทางตามไปช่วยแบบปกป้องนางเอกนะครับผมถึงในป่าแต่ สุดท้ายแล้วนางเอกก็รักกับพระเอกนะครับแต่จำไม่ได้ว่าตอนจบเนี่ยตายหรือเปล่านะอาจจะแบบปกป้องนางเอกจนตายหรือเปล่าจำไม่ได้โหนานมากแล้วไม่ได้ไปเปิดย้อนดูด้วยนะครับก็ประมาณนี้นะที่จะมาพูดถึงเพราะว่าเขาบอกว่าคุณกันภักดีวิจิตรเนี่ยจะมารับบทเป็นดำซึ่งเป็นเพื่อนของนางเอกนั่นเองที่แบบว่าแอบหลงรักตัวนางเอกแต่เราไม่รู้หรอกว่าใครจะมารับบทเป็นนางเอกนะครับ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวพูดถึงเนื้อหาของเรื่องขุมทรัพย์แม่น้ำแควก่อนละกันว่ามันเป็นมายังไงนะครับขุมทรัพย์แม่น้ำแควเนี่ยมันพูดเกี่ยวกับทองครับเกี่ยวกับสมบัติของทางญี่ปุ่นเนี่ยที่เขาแบบแพ้ศึกนะครับผมแล้วเขาแบบเขาแบบต้องมาฝังสมบัติซ่อนสมบัติไว้ที่แถบไทยนะครับเป็นอยู่ระหว่างไทยกับเมียนมานั่นเองนะครับผมเป็นแบบเกี่ยวกับอยู่กับถ้ำน่ะอยู่ในถ้ำนะครับผมระหว่างทางนั่นเองเขาแบบว่าฆ่าตัวตายเพื่อแบบปกป้องสมบัติทำให้แบบว่าดวงวิญญาณเนี่ยสิงสู่อยู่ในสมบัตินะครับผมตัวของเสือเหนาะเนี่ยที่เป็นพ่อของมะขินเนี่ยเป็นพ่อของนางเอกอ่ะเขาแบบว่าเดินป่าเข้าไปนะครับผมจนไปเจอถ้ำแห่งนี้นะครับแล้วเขาก็ได้ไปสู้กับดวงวิญญาณที่ปกป้องขุมสมบัตินี้อยู่เขาแบบว่าหยิบทองออกมาได้แท่งหนึ่งนะครับแล้วทำให้ครั้งนั้นเนี่ยเขาไปสู้กับผีไงทำให้เขารู้สึกว่าตัวเขาเนี่ยเหมือนแบบเป็นโรคประสาทอ่ะเหมือนแบบเป็นจิตวิกลจริตไปเลยแบบว่าเหมือนเป็นคนบ้านะมาบอกใครว่าไปเจอสมบัติกลับมาได้นะไม่ตายนะแต่ว่ากลับมาบอกใครเนี่ยก็ไม่มีใครเชื่อนะครับก่อนที่พวกทหารญี่ปุ่นนะครับเขาจะฆ่าตัวตายเนี่ยเขาให้ลูกน้องของเขานะครับได้แบบว่าเอาลายแทงน่ะลายแทงที่แบบเราตามหาสมบัติได้นะให้แบบเอาไปทำลายนะแต่ลูกน้องของเขาเนี่ยได้ไปแล้วก็แบบถูกระเบิดตายไปก่อนนะครับก็เลยแบบไม่รู้ว่าลายแทงไปไหนสรุปแล้วตอนหลังเนี่ยเหมือนลายแทงแบบมันจมอยู่ในแม่น้ำแควนะก็มีคนไปงมลงมานะครับผมซึ่งก็แบบว่าเป็นคนเกี่ยวกับพ่อธนาก็เป็นตัวพระเอกนั่นเองเขาก็ไปงมตามหานะครับตามหาลายแทงนั่นเองพอเขาไปเจอลายแทงมาแล้วเนี่ยก็ถูกพวกฝ่ายตัวโกงแย่งชิงไปอีกนะครับจนแบบว่าทำให้ฝ่ายตัวโกงเนี่ยได้แผนที่ไปครึ่งหนึ่งนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับอีกครึ่งหนึ่งก็อยู่กับฝ่ายของนางเอกนะครับที่แบบว่าแย่งชิงได้มาแล้วสุดท้ายเนี่ยเขาก็ออกไปตามหาสมบัติกันแต่ว่าจุดประสงค์ของพระเอกกับนางเอกเนี่ยเขาไม่ได้ต้องการจะแบบว่าตามหาสมบัติตัวนางเอกเนี่ยต้องการแก้แค้นนะครับผมฝ่ายตัวโกงที่แบบว่ายิงพ่อของเขานะฮะแล้วก็ส่วนตัวพระเอกเนี่ยต้องการพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของพ่อตัวเองว่าพ่อตัวเองเนี่ยไม่ได้เป็นคนฆ่านักดำน้ำที่แบบไปดำน้ำหาลายแทงอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นเรื่องราวของการตามหาสมบัติแต่ว่าฝ่ายตัวโกงเนี่ยคือแบบต้องการที่จะตามหาสมบัติเลยสรุปแล้วตอนจบนะครับผมก็แบบโหตายกันแบบว่าเยอะมากต้องพอเข้าไปเนี่ยมันเจออุปสรรคในป่าเนี่ยเยอะมากนะครับทำให้คนตายสรุปแล้วกลับมาได้ไม่กี่คนเองนะครับที่รอดมาโอเคครับก็ประมาณนี้นะครับขุมทรัพย์แม่น้ำแควนะวันนี้แค่มาอัปเดตตัวละครตัวเดียวเฉยไม่มีอะไรนะครับเพราะว่าไปเจอข้อมูลมาเฉยๆนะฮะขอบคุณมากถ้าข้อมูลตัวไหนผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยกันนะครับผมไปหาดูกันได้นะใน YouTube มีให้ดูนะครับขุมทรัพย์แม่น้ำแควนะเป็นอีกเรื่องนึงที่ดีนะครับผมแต่ว่าแรกๆมันจะงงๆหน่อยต้องดูนานเพราะว่าผมไปลองไปเปิดดูแล้วฉากแบบว่าฉากญี่ปุ่นซ่อนทองเนี่ยโอ้โหเล่นไปหลายตอนยังไม่จบเลยยังไม่เห็นหน้าพระเอกนางเอกเลยนะครับต้องบอกก่อนว่าพระเอกในอดีตยังไม่ได้พูดถึงเลยพระเอกของเราก็คือพี่อู๋นวพลภูดลนั่นเองนางเอกก็เมบันทิตาครับตอนนั้นเป็นพระเอกเรื่องแรกกันเลยมั้งทั้งคู่นะครับเป็นแบบว่ามันเป็นพระเอกนางเอกที่แบบผมไม่เคยเห็นหน้าเลยที่แบบเคยดูหนังในตอนนั้นนะแล้วก็เขามาเล่นเนี่ยก็รู้สึกว่าเขาเล่นดีนะส่วนตัวพี่เมย์เนี่ยโอ้ตอนนั้นเนี่ยน่ารักมากยังสาวๆไงแล้วแบบว่า น่ารักตอนนั้นนี่เป็น FC แล้วนะเป็น FC เขาเลยนะว่าเขาจะเล่นเรื่องไหนโอ้ดูน่ารักหมดเลยนะครับปัจจุบันนี้ก็ยังเห็นเล่นอยู่นะครับผมในบางเรื่องโอเคขอบคุณมากที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยเลยกันนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับนี้ไปก่อนแล้ว
จนมาได้พบเธอ อยากบอกให้รู้จากวันนี้ไปที่รักฉันรักเธอ วันนี้หัวใจได้เรียนรู้ทุกเวลาที่มีอยู่ในทุกๆวันควรใช้มันไปเพื่อใครเธอเป็นยิ่งกว่าคนในฝันหัวใจฉันได้คำตอบที่ตามหา จนมาได้พบเธออยากบอกให้รู้จากวันนี้ไปที่รักฉันรักเธอ วันนี้หัวใจได้เรียนรู้ ที่รักจากวันนี้ไปจะมีนา รักเธอ